นั้นก็คือจำนวนที่สามารถหารกับตัวที่เราตั้งขึ้นมาได้ลงตัวพอดีนะครับ คือจำนวนที่สามารถหารกับตัวที่ที่เราตั้งขึ้นมาแล้วได้ลงตัวพอดี มันหมายความว่าได้ลงตัวพอดีหรือหารลงตัวพอดีเนี่ย ก็หมายถึงว่าหารแล้วเหลือเศษอะไรครับ
เศษ
หารหารได้ลงตัว
ไม่รู้ เอ้ย หารได้ลงตัวก็ไม่มีเศษ
ไม่มีเศษแล้วเขาเรียกว่าเศษอะไร
เศษ
ไม่มีคือเศษอะไร
ศูนย์
เออ เศษศูนย์โอเคไหมครับ
ครับ
เออ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นครูยกตัวอย่างตัวเลขขึ้นมาสักเลขที่ สิบสอง นะครับ จงหาตัวประกอบของ สิบสอง มีตัวเลขไหนบ้างนะครับ อะไรที่หาร สิบสอง ลงตัวบ้าง อ่า
สิบสอง
ตัวประกอบ
สอง
มีตัวประกอบอ่า
สี่
เดี๋ยว ตัวประกอบ
สาม
ของ สิบสอง มีดังนี้ ดังนี้คือ
สอง
อ่า มีสอง มีอะไรอีก
มีสาม
มีสาม แล้วมีอะไรอีก
มีสี่
มีสี่ แล้วมีอะไรอีก
มีหก
หก มีอะไรอีก ที่ ที่บอก
แปด
แปดหารสิบสอง บอกลงตัว แปดอะไรได้สิบสอง มีไหม
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ที่บอกตั้งแต่แรกอะตัวเลขไหน ตัวมันเองอะเมื่อกี้เนี่ยที่บอกมา
สิบสอง
เออ สิบสอง แต่มันยังหายไปตัวหนึ่งอะ คิดว่าเลขอะไร
อืม
ก่อนหน้าสอเสือ
กดหน้าสอง
<laughs> เออ ก่อนหน้าสอง ก่อนหน้าสองคือเลขอะไรล่ะ
หนึ่ง
เออ หนึ่งมันหารสิบสองลงตัวไหม
ลงดิ
เออลงไง โอเค มันก็ได้ทั้งหมดกี่ตัวล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันมีตั้งหกตัว ตัวประกอบของ สิบสอง เพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวประกอบของ สิบสอง โอเคไหม นะครับ อ้าว ถ้าครูบอกว่าเอา เอาเลข อ่า ยกตัวอย่างตัว สิบแปด มีตัวประกอบอะไรบ้าง
หนึ่ง
อ่า ตัวประกอบของ สิบแปด มี หนึ่ง
สอง
มีสอง
มีสาม
มีสาม
เอ่อสามเออหก
อ่า หก
เอ่อแล้วก็มี แปด
แปดโนแปดอะไรได้สิบแปดมีไหม
ไม่
มากกว่าแปดคือเลข
เก้า
เออ เลขเก้าแล้วอะไรอีกครับ ตัวมัน
เอง
เองคือเลข
สิบแปด
อ่าสิบแปดโอเคไหมครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นมันมีทั้งหมดด้วยกัน หกตัวเหมือนกัน
อืม
แค่แรกแค่ แค่เลขสิบสองกับเลขสิบแปดก็ ยังดู คิดนานอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่า
อืม
ครูยกตัวอย่างสักไอตัวเจ็ดสิบสองมา
หก
คือเลข ตัวประกอบ ตัวประกอบ คือเลข อะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวครูมีเทคนิคนิดนึงถ้ามันเป็นตัวเลขเยอะๆเนี่ย ให้เราใช้วิธีนี้นะครับ อย่างเช่นเลขสิบสอง แทนที่เราจะนึกในใจ เพราะว่าการนึกในใจมันก็ดีอยู่ มันก็คิดได้อยู่เป็นบางตัว แต่บางตัวมันก็
เยอะ
ลืมลืมหายหายไป โอเคไหม เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้วิธีการจับคู่กัน
หารเอา
โน วิธีการจับคู่ครับ
คือ
อ้าว เอาหนึ่งไปคูณกับอะไรแล้วได้สิบสอง หนึ่งคูณสิบสอง โอเคไหม ไล่ ไล่ตัวต่อมาจากหนึ่งก็เป็นสอง สองคูณอะไรแล้วได้สิบสอง สองคูณอะไรครับ
สองคูณ
คูณหก โอเคไหมเป็นสิบสอง
หกครับ
อ่า สาม สามคูณอะไรครับ
สาม
ไล่เออ
สี่
สามคูณสี่ แล้วก็สี่คูณสามแต่ถ้ามันซ้ำกันให้เราขีด
สาม
ไว้ โอเคไหม เพราะฉะนั้นตัวประกอบก็จะมีเลขอะไรบ้างของสิบสอง มีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลข สี่ เลขหกและก็เลข
สี่เลขหกสิบสอง
สิบสอง เห็นไหมครับ
ครับ
ก็แสดงว่ามันก็สอดคล้องกับสิ่งที่เรา ทำแบบนี้ โอเคไหม แต่ในทาง ในเลขสิบแปด ก็เรายัง อ่า สิบแปด เมื่อกี้นี้ไล่ในใจก็เริ่มชัก ยากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราลองจับคู่กันมันก็จะง่าย หนึ่งคู่กับสิบแปด สองคู่กับอะไร
สองคู่กับ
สองคู่กับเก้าใช่ไหมครับอืม
เก้าครับ
สามคู่กับอะไรครับ
หก
หก สี่มีไหม ไม่มี ใช่ไหมข้ามไป
ไม่
ห้ามีไหม
ไม่
หกมีไหม
ไม่
อ้ายหกมีไหมเออ
เอ้ยมี
หกคู่กันเท่าไหร่ สามใช่ไหมครับ
สาม
อ่า มันซ้ำกันก็ขีด เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งหมดกี่ กี่ตัวเหมือนกัน
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก ก็คือ หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม หก เก้า สิบแปด โอเคไหม มันก็ครบนะครับ ทีนี้ ไอ้เจ็ดสิบสองที่ดูเหมือนยากมันก็จะเริ่มไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ถ้าเราไม่คิดไว้ในใจเราก็สามารถทำโดยใช้การ
หาร เอา
ไม่ใช่ ใช้การอะไร จับคู่กันโอเคไหมที่ครูสอนไปเมื่อกี้นี้
ครับ
หนึ่งคู่กับอะไร
หนึ่งคู่กับ
ถึงได้เจ็ดสิบสองหนึ่งคูณอะไรแล้วได้เจ็ดสิบสอง
อง
เออก็หนึ่งเจ็ดสิบสองนั่นแหละโอเคไหมหนึ่งเจ็ดสิบสองสองคู่อะไรล่ะ
โหไม่หาร สามหก
เออสามหก สามคู่กับอะไร
ยี่สิบสี่
เออสามคู่กับยี่สิบสี่ สี่คู่กับอะไร
สิบแปด
อ่า สิบแปดห้ามีไหมข้ามไปไม่มีเพราะว่ามันไม่ลงท้ายหกคู่กับอะไร
ถ้าไม่มี สิบสอง
อ่าสิบสอง เจ็ดคู่กับอะไรไม่มีข้ามไปแปดคู่กับอะไร
ไม่มี
มี
ฮะ
เอาเจ็ดสิบสี่มาจากไหน
อ๋อเหรอเอาเจ็ดสิบสอง
นี่มันเจ็ดสิบอะไรอ่าเจ็ดสิบสองโอเค
เก้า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 
โอเคโอเค แปดคู่กับอะไรครับ
เก้า
อ่าเก้าแล้วเก้าคู่แปดอ่าขีดโอ้เห็นไหมครับตัวเลขถ้าเราไม่ไล่มันก็จะ
งาน
นานพอสมควรถ้าเราได้โอเคไหมถ้าเราไม่ไล่ก็เอามาหมดเลยเห็นไหมมันเยอะมากเลย ตัวประกอบ ของเจ็ดสิบสองมี หนึ่งสองสามสี่หกแปดเก้าสิบสอง
สองสามสี่ห้า แปด เก้าสอง
สิบแปดยี่สิบสี่สามสิบหกแล้วก็
สี่เก้า เก้า เก้า
อะไรเก้าเอาแล้ว
อ๋อเหรออะไร
แล้วก็เจ็ดสิบสองโอเคไหมครับเจ็ดสิบสองนุ่นหนึ่งสองอ่ะมีกี่ตัวแล้วเนี่ยลองนับดูดิ
สอง
ตัวประกอบของเจ็ดสิบสองนับดูสิ นับในนี้ก็ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หนึ่ง เออสิบสองตัวน่ะโอเคไหมตัวประกอบของเจ็ดสิบสองอ่ะนะครับอันนี้คือลักษณะของตัวประกอบโอเคไหมครับที่ครูอธิบาย
อืม
หาตัวประกอบอันนี้เขาเรียกว่าหา ตัวประกอบนะ เน้นย้ำคำว่าหานิดนึง เพราะว่ามันมีอีก คำศัพท์หนึ่งที่มัน ชื่อคล้ายๆกัน แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกัน เขาเรียกว่าแยกตัวประกอบ โอเคไหม
ครับ
อ่า อย่างเช่น สิบสอง แยกตัวประกอบ อ่ะ ก่อนที่จะเรียนแยกตัวประกอบ เรามาเรียนตัวจำนวนเฉพาะก่อน อ่ะ จำนวนเฉพาะ อ่ะ จำนวนเฉพาะ คือจำนวนประกอบที่มี อ่า ไม่ใช่ จำนวนที่มีตัวประกอบอยู่สองตัว เอาใหม่ จำนวนที่มีตัวประกอบอยู่สองตัว จำนวนที่มีตัวประกอบอยู่สองตัว หรือตัวหารมีอยู่สองตัวที่หารลงตัวนะครับ หรือพูดง่ายๆ หรือตัวหารที่หารลงตัวมีอยู่สองตัว โอเคไหมครับ
ครับ
คุณลืมเขียน อ้าว อันนี้หมดยัง น่าจะใกล้หมด
เหมือน เหมือน เหมือน
เหมือนจะหมดแล้วนะครับ
เหมือนยัง
หมดจริงๆด้วย
หมด
โอ้ยเหลือหน้าเดียว เอา <laughs> เดี๋ยวค่อยซื้อมา
สอง สอง
เดี๋ยวก็ซื้อมาให้มา อ่ะ แต่ว่าเอาอันนี้ฟังไปก่อน แล้วก็ครูจะส่งไปแล้วก็ลองไปเปิดคลิปแล้วก็เขียนตามแล้วกัน โอเคไหมครับ
ครับ
อ่ะ ไม่เป็นไรดูฟังอันนี้ไปก่อนนะครับ อ่ะ เรามาดูกันต่อนะครับ จำนวนเฉพาะคือจำนวนที่มีตัวประกอบอยู่สองตัว หรือตัวที่หารลงตัวได้แค่สองตัว อ่ะ อย่างเช่นตัวเลขไหนล่ะที่หารได้แค่สองตัวที่ลงตัว อ่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น เลขสอง สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
มาแล้วครับ
เลขสอง เลขสาม เลขอะไรอีกอ่ะที่หารได้แค่สอง ทำไมสองมันหารได้สองตัว เพราะว่ามีเลขสองกับเลขหนึ่งเท่านั้นเอง มีเลขอื่นไหมที่มันหารสองได้
ป้าไปไหนอะลูก
ไม่รู้ อืม สี่
สี่ไม่ใช่เอาสองเป็นตัวตั้ง ไม่ใช่เอาสองเป็นตัวหาร
เอาละสองมันตัวตั้ง
เออ เนี่ยสองหารสี่ลงตัวไหมเนี่ย ก็ไม่ได้ลง
ไม่
โอเคไหม
ฮะ
เพราะฉะนั้นมีแค่สองตัว สามก็เหมือนกัน ก็มีแค่สองตัวก็คือเลขหนึ่งกับเลขสามเท่านั้น โอเคไหม อ่า อย่างเช่นเลขหนึ่งกับเลขสาม โอเคเปล่าครับ
ครับ
อ่า แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเลขสี่ปุ๊บ เลขสี่นะครับ ซึ่งครูไม่ได้บอกว่ามันเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่านะ เลขสี่ปรากฏว่ามันมีเลขอะไรที่หารมันได้ลงตัวบ้าง
สองหนึ่ง
เออเออ มีหนึ่ง มีสอง มีสี่ ซึ่งมันมีกี่ตัวเนี่ย สามตัว
สาม
ซึ่งมันไม่เข้าคอนเซปต์ของจำนวนเฉพาะ สี่ก็เลยไม่ใช่จำนวนเฉพาะ โอเคไหมครับ มีเลขอะไร
ห้า
ห้า อ่า ถูกต้องแล้วก็คือมีห้ากับหนึ่ง
เอ่ อ
หกใช่ไหม
หกไม่
เออ หกไม่ เจ็ดใช่เปล่า
เจ็ดเอ่อเดี๋ยวนะเจ็ดไม่เอ้ยเจ็ดเจ็ดไม่
มีเลขอะไรบ้างที่หารเจ็ดได้
สอง
สองหารเจ็ดลงตัว สองหารเจ็ดลงตัวเหรอครับ
เอ้ยเอ่อหนึ่ง
หนึ่งอ่าหนึ่งแล้ว
กับเจ็ด
อ่า เจ็ดกับหนึ่ง อ่า แล้วมีอะไรอีกล่ะ
เอ่อแล้วก็มี
หาได้มากกว่าสองตัวนะ
ไม่
ไม่ก็แสดงว่าเจ็ดมันก็อยู่อยู่ในจำนวนเฉ
ไม่ไม่ อ่า
พาะ โอเคไหมครับ มันมีแค่สองตัวเหมือนกับชาวบ้านเขาอ่ะ เหมือนกับสอง สาม และห้า และเจ็ด โอเคไหมครับ อ้าว แล้วแปดใช่ไหม
แปดเอ่อแปด
ถ้าหารสามตัวขึ้นไปไม่แล้ว
แปดไม่
เก้าใช่ไหม
เก้าเก้าใช่
มีเลขอะไรบ้างที่หารเก้าได้
เอ้ยอีกเก้าเก้าไม่ใช่
เออ เก้าไม่ใช่เพราะว่ามีหนึ่ง มีสาม มีเก้าไง มันมีอยู่สามตัว โอเคไหมครับ
ใช่ฮะ
ก็แสดงว่า อ่า มีเลขอะไรสิบก็คงจะไม่ใช่ สิบเอ็ดใช่ สิบสามใช่ สิบห้าใช่หรือไม่
ไม่ ไม่
ไม่ใช่ เพราะว่า สิบห้า มีหนึ่ง มีห้า มีสิบห้า แบบนี้
ครับ
ก็คงจะไม่ใช่ โอเคไหมครับ
ครับ
อ่า มีสิบห้า สิบเจ็ด อ่า สิบเก้า ไปเรื่อยๆ โอเคไหม เอาประมาณเท่านี้ก่อน ให้รู้ว่าอันไหนที่เป็นจำนวนเฉพาะได้ ก็คือหารได้แค่สองตัว ตัวมันเองกับเลขหนึ่งเท่านั้น โอเคไหม ที่มันหาร แล้วเลขหนึ่งมันเป็นจำนวนเฉพาะไหมอะ
อืมอืมก็
ภาษาอังกฤษเลขหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร
วัน
<laughs> ถูกต้อง เออ ครู ครูไม่ได้ว่า เอ่อ ครูบอกว่าจำนวนเฉพาะสิ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
จำไม่ได้
อ่า เรายังไม่ได้เรียนไงเลยจำไม่ได้ prime number โอเคไหมครับ
Prime number
จำนวนคู่เรียกว่าอะไร
จำนวนคู่
ภาษาอังกฤษ
ไม่ได้เหมือนกัน
ออ่างขึ้นก่อน หมายถึงเหตุการณ์เนี่ย เหตุการณ์ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
เหตุการณ์อะไรวะไม่รู้จำไม่ได้
Event number
อีเวนต์อ่ะ
อ่า
อีเวนต์นี่เหตุการณ์
จำนวนคี่คืออะไร เออ นั่นแหละ จำนวนคี่คืออะไรครับ ภาษาอังกฤษอ่ะ
จำนวนที่
คี่ จำนวนคี่ odd number โอเคไหม
Odd number
แล้วจำนวนนับภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
จำนวนนับจำนวน จำนวนนับ count number
<laughs> Natural number โอเคไหมครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ก็ตามจริงมันถ้ามันแปลตรงตัวก็คือจำนวนธรรมชาติแหละ แต่แต่ถ้าแปลเป็นภาษาศัพท์ทางคณิตศาสตร์เขาเรียกว่าจำนวนนับ โอเคไหม
ฮะ
จำนวนเริ่มต้นที่ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นไปนะครับ อ่ะ ก็ไม่เป็นไร เราก็มาย้อนกลับมาดูจำนวนเฉพาะก็คือ prime number กันบ้างนะครับ ก็จะมี ห้า มี เจ็ด มี สอง มี สาม มี สิบเอ็ด มี สิบสาม มี สิบเจ็ด มี สิบเก้า แล้วมันมีอีกนะ ยี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า แบบนี้โอเคไหม ไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ ใน ใน หนึ่งร้อย ตัวแรกนั้นมีจำนวนเฉพาะถึง ยี่สิบห้า ตัว จำนวนเฉพาะมีถึง ยี่สิบห้า ตัว โอเคไหมครับ
เยอะจัง
นะ เอาไล่เพียงแค่เท่านี้มันมีอีกหลายตัว โอเคไหม เอาให้รู้แค่เท่านั้นเองว่าจำนวนเฉพาะกับจำนวนประกอบ
ฮะ มีแค่นี้
เอ่อ เป็นแบบไหน โอเคไหมครับอ่ะ
ครับ
นี้เราพอรู้จำนวนเฉพาะกับจำนวนประกอบไปแล้ว ทีนี้เรามาเรียนตัวที่สามกันบ้างนะครับ
อีกสิบสองนาที
อ่า อีก สิบสอง นาทีจะบวกขึ้นไปอีก สาม ชั่วโมงนะฮะ <laughs> ถ้ายังนับเวลาอยู่โอเคป่ะครับ ไปเรื่อยๆนะ
อ่า
ใจเย็นๆ ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงโอเคไหมครับ
อ่า
นะ อยากได้สัก สามสิบแปด ชั่วโมง โอเคไหม <laughs> แซวเล่นนะ โอเคไหมครับ อ่ะ มาดูต่อ ต่อจากนั้นนะครับ เราก็มาดูเรื่องไอ้ตัว เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เอ่อ เขาเรียกว่าเมื่อกี้นี้เราที่ครูบอกว่าเกริ่นขึ้นว่าหาจำนวนประกอบใช่ไหมฮะ ที่มันชื่อคล้ายๆกัน หาจำนวนประกอบซึ่งเราหาไปแล้วล่ะ สิบสอง มี หนึ่ง มี อ่า คืออะไร มี หนึ่ง มี สอง มี สาม ใช่ไหม มี สี่ มี หก แล้วก็มี สิบสอง ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันบอกว่าแยกจำนวนประกอบ เอาละสิ แยกจำนวนประกอบ
อืม
กับหาจำนวนประกอบเนี่ย ความหมายไม่เหมือนกันเลย โอเคไหม แยกจำนวนประกอบของ สิบสอง เราก็เอา สิบสอง นั้นมาแยกล่าง โดยเอาจำนวนเฉพาะไป ไปแยกให้เขา คือ สิบสอง มีอะไรบ้าง เราเรียนวิธีหารสั้นหรือยัง
เรียนแล้ว
เรียนแล้วหารแบบนี้นะ
แต่ก็ไม่ได้ค่อยใช้
อันนี้เราได้ได้ใช้แน่นอนนะครับ หรือวิธีการแตกกิ่งก็ได้ ทำได้สองแบบ แตกกิ่งแบบนี้ หรือว่า หารสั้นก็ได้ เดี๋ยวครูให้ทำแตกกิ่งให้ดูก่อน เอาแม่สองซึ่งเป็นจำนวนเฉพาะไปหารกับสองอะไรได้สิบสอง สองอะไรได้สิบสอง สองคูณอะไรได้สิบสองครับ
หก
เออสองคูณหกแยกล่างออกมาเป็นแบบนี้แตกกิ่งออกมา ไอ้สองไม่ต้องแยกอีกเพราะว่ามันเป็นจำนวนเฉพาะแล้วโอเคไหมครับแยกหกออกมาอีกซิว่าได้อะไร
สอง
เออสองกับอะไรครับ
สาม
สามเพราะฉะนั้นแยกจำนวนประกอบของสิบสองก็คือ มีเลขสองคูณสองคูณสามแบบนี้นะเราต้องใช้
ของคูณหก
เครื่องหมายคูณโอเคไหมแตกต่างจากหาจำนวนประกอบเราใช้เครื่องหมายคอมมาขั้นไว้ โอเคไหมครับคอมมาขั้นไว้แบบนี้แต่ถ้าเป็นจำนวนเฉพาะเออแยกจำนวน ประกอบนี้เราต้องเอาเครื่องหมายคูณเข้าไปหรือใช้วิธียกกำลังก็ได้นะครับเดี๋ยวครูจะช่วยหรือเอาสิบสองใช้วิธีหารสั้นก็เอาแม่สอง สอง สองอะไรได้สิบสองครับ
สองและสองก็ หก
เออสองคูณหกโอเคไหมแล้วเอาสองไปอีกได้เท่าไหร่ครับ
สองและสาม
อ่าสามหารจนกว่าว่ามันจะเหลือจำนวนเฉพาะเหมือนกันโอเคไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นใช้วิธีนี้ก็ตอบแบบเดียวกันกับตัวนี้ก็ได้
งั้นยังสอง
หรืออ่าหรือตอบแบบนี้ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้โอเคไหมครับ
ครับ
อ่ะเรามาดู แยกตัว ประกอบ ของ ของสิบแปดคือ ก็เอาสิบแปดมาแยกล่างกัน ไล่ตั้งแต่สาม สามคูณอะไรได้สิบแปด ทำไมครูไม่เอา สี่ เอาเพราะว่ามันหารไม่ลงตัวเออหก
หก
หกแยกล่างอีกโอเคไหมหกเป็นแยกได้อีก
สาม
สามกับอะไรครับ
สอง
อ่าสามกับสองเพราะฉะนั้นสิบแปดคือสามคูณสามคูณ
สอง
สอง อ้าวใช้วิธีเลขยกกำลังคำว่ายกกำลังก็คือมันคูณกันกี่ครั้งเราก็ให้เขียนเป็นตัวบน เล็กๆไว้ ส่วนตัวล่างก็เป็นตัวที่มันไปคูณก็คือสามโอเคไหม สามกำลังมีกี่ตัวล่ะ
สอง
อ่าสามกำลังสองแบบนี้โอเคไหม
ครับ
แล้วก็คูณกับสองมันไม่มีกำลังก็ไม่ต้องเขียน ส่วนตัวนี้ได้กำลังอะไรสองกำลังสองคูณกันกับสามแบบนี้โอเคไหม
ครับ
นี่คือลักษณะของการแยกตัวประกอบโอเคไหมกับการหาตัวประกอบเหมือนกันไหมครับ
ครับ ไม่ค่อย
ไม่เหมือนการหาตัวประกอบนั้นใช้วิธีการเครื่องหมายคอมมาขั้นไว้แล้วก็แยกเป็นสองข้างจับประกบกันเรื่อยๆโอเคไหมถ้าเป็นการหาตัวประกอบแต่ถ้าการแยกตัวประกอบใช้วิธีแตกกิ่งแบบนี้โอเคไหม แยกออกมาแล้วใช้เครื่องหมายคูณขั้นกลางไว้โอเคไหมครับ นี่คือลักษณะของการแยกกับการหาตัวประกอบ ยังไม่ถึงหอรมกับคอรนอเลยโอเคไหมครับ เอาเกริ่นขึ้นมานิดนึงแล้วกัน พรุ่งนี้มาต่อเลยแล้วกันโอเคไหมครับอันนี้ก็เป็นเนื้อหาล้วนๆแล้วกัน ฟังเฉยๆโอเคไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทวน นะครับเพราะว่าอยากให้จบภายในเนื้อหานี้โอเคไหมครับ ต่อมาเป็น หอรอมอ เอาคอรนอก่อนแล้วกันนะครับ แต่ตามจริงเราต้อง ทำแบบฝึกหัดสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวครูวงไอ้ที่มันไม่ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อหอรมอกับคอรนอแล้วกัน เดี๋ยววันนี้เอาเฉพาะตัวประกอบมา เอาดินสอมาให้ครูนะครับ อันไหนที่มันเป็นหอรมอกับคอรนอก็ข้ามไป เพราะว่ามันจะครูยังไม่ได้สอน เดี๋ยวจะงง อันนี้ก็เอาไม่เยอะ เอาพอที่จะ จบ สามชั่วโมงเท่านั้นเอง แซวเล่น <laughs> เออ
เจ็ดนาที
<laughs> เจ็ดนาทีนะครับ อ่ะ เอาเพียงแค่เท่านี้ฮะ ประมาณห้าข้อแล้วกัน เพราะว่าครูกระโดดไปถึงข้อสิบ โอเคไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ข้อสิบ โอเคไหมครับ
จำนวนในข้อใดเป็นจำนวนประกอบมากที่สุด
อ่ะ มาแยกล่างทุกตัวเลย แยกซ้ายขวาทุกตัว ไล่ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ก่อน เอ้ย ยี่สิบสี่ ก่อน แล้วก็แยกออกมา ถ้ามันซ้ำกันก็ขีด ทับไว้ โอเคไหมครับ อ่า
สี่
หนึ่งคู่อะไร
หนึ่งคูณยี่สิบสี่
อ่า ใช่ อันนี้ครูจะบล็อก
สอง